กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเตรียมจัดขบวนเคลื่อนไปศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะคะเพื่อตรวจสอบว่าเวทีกปปสแจ้งวัฒนะถูกรื้อถอนและเปิดถนนให้ประชาชนแล้วหรือไม่กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวป.เคลื่อนขบวนไปตามเส้นทางถนนแจ้งวัฒนะเพื่อสังเกตว่ากลุ่มกปปสหรือเวทีออกไปหรือไม่เนื่องจากเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาทางกวป.ได้ไปยื่นหนังสือพร้อมแนบรายชื่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้กับอธิบดีศาลแพ่งพิจารณาขอเปิดพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะและยกเลิกข้อห้ามทั้งเก้าข้อที่คุ้มครองผู้ชุมนุมซึ่งในวันนี้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงจึงเคลื่อนขบวนไปตรวจสอบว่าศาลดำเนินการตามที่ร้องขอหรือไม่ นายสอนรักมาลัยทองโฆษกกลุ่มกวป.กล่าวว่าหากยังไม่มีการรื้อเวทีจะให้เวลาเจ้าหน้าที่และกลุ่มกปปส.อีกหนึ่งวันถ้าไม่ดำเนินการใดๆประชาชนจะเข้าไปรื้อถอนเองโดยขณะที่กวป.เคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ปราบกบฏบางเขนมีตำรวจปราบจราจรตั้งแถวปิดการจราจรเพื่อไม่ให้กวป.ผ่านเข้าไปบนถนนแจ้งวัฒนะเพื่อลดการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุมกปปส.และผู้ชุมนุมกวป.ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างเจรจาให้ตำรวจเปิดถนนให้กวป.ไปเจรจากับพระพุทธอิสระ ส่วนเวทีกปปส.แจ้งวัฒนะกาดได้เตรียมพร้อมรับในที่ตั้งทุกคนใส่ชุดเกราะกันกระสุนและตั้งแถวอยู่แนวเขตการชุมนุมโดยมีตำรวจที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยบางส่วนอยู่ที่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะห้า